สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นขอตั้งชื่อตอนนะครับว่าผู้บริสุทธิ์ที่เดือดร้อนด้วยกระบวนการยุติธรรมนะครับ วันนี้คือทางผู้เสียหายนะครับได้มานั่งในรายการแล้วก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ตั้งแต่ปี 59 ถึงปี 62 จำปีตรงนี้ให้ดีนะครับ ปี 59 ถึง 62 นะครับ แล้วก็เจ้าตัวก็ส่งเงินมาที่บ้านอะไรไม่มีอะไรนะครับ พอกลับมาที่ประเทศไทยปุ๊บ เวลาเราเข้าออกประเทศนะครับ มันก็จะผ่านการตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.นะครับ ขาเข้าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เจ้าตัวก็มาใช้ชีวิตอะไรว่ากันไป แล้วก็มีการออกนอกประเทศอีกครั้งนะครับ ไปเที่ยวประเทศเมียนมา ก็ไปกลับได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่พอรอบที่2เนี่ยมีการพาภรรยาและลูกจะไปไหว้พระ แต่ปรากฏว่ารอบนี้นะครับ ไปติดตม.ติดตรวจคนเข้าเมืองว่าเจ้าตัวติดคดี เจ้าตัวก็งงนะครับ ว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็เลยมีการแบบ ไปติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ปรากฏว่า เจ้าตัวโดนคดีปลอมทะเบียนรถนะครับ เหมือนเป็นการปลอมแปลงเอกสารราชการ ซึ่งเจ้าตัวก็งงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น และที่สำคัญคือ คดีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือเกิดปี 60 จำได้ไหมครับที่ตอนต้นบอกว่าให้จำเวลาคือ 5962 แต่คดีมันเกิด 60 ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ที่เจ้าตัวจะมาก่อคดีนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวหนังสือเดินทางที่มันมีสแตมป์วันที่ลงวันที่เข้าที่ออก มันก็ตรงตามนั้นทุกอย่างนะครับ แล้วก็มันจะมี คนที่ใช้คำว่ามีตัวละครอีกตัวละครหนึ่งเป็นพยานนะครับ ซึ่งเจ้าตัว รู้จักพยานคนนี้นะครับ ว่าเป็นคนอยู่ในจังหวัดเดียวกัน ชื่อเสียงประมาณนี้ เป็นผู้มีชื่อเสียงมีละใช้คำว่ามีฐานะละกัน มีฐานะในจังหวัดแค่นั้นแต่ไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับ หลังจากมีการขึ้นลงขึ้นศาลปรากฏว่าพยานคนนี้มีการติดต่อมาทางผู้เสียหายนะครับ บอกว่า เฮ้ยรับผิดไปเถอะ เดี๋ยวจะช่วยทั้งในทั้งนอก เจ้าตัวก็งงว่าทั้งในทั้งนอกก็หมายความว่าสมมติถ้าเข้าคุกไปเดี๋ยวจะช่วยอะไรว่ากันไป หรือทั้งนอกก็คือ เรื่องทนายอะไรว่ากันไปคือเหมือนว่าให้ยอมรับผิดไปเถอะ ซึ่งเจ้าตัวเขาก็ไม่โอเคนะครับ เพราะว่า เฮ้ยมันแบบ มันไม่โอเค เพราะว่าเขาไม่ได้ทำผิด เขาไม่อยากมีประวัติอาชญากรรม ทุกคนก็ไม่ได้อยากมีประวัติอาชญากรรมอยู่แล้วอยู่แล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ปรากฏว่ามันก็เลยมีการขึ้นลงขึ้นศาลนะครับ ทั้งศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ตัดสินว่าเจ้าตัวไม่ผิดนะครับ แต่ในรายละเอียดระหว่างทางเนี่ยมันกลายเป็นว่า จากที่มีเงินเก็บมาจากต่างประเทศ มีการทำงาน สามารถพาลูกเมียไปต่างประเทศได้ กลายเป็นว่า เงินมันถูกใช้ไปกับค่าทนายกับค่าขึ้นศาลค่าประกันตัวเบ็ดเสร็จทั้งหมดนะคือประมาณ 3-4 แสน เลยทำให้สถานะทางการเงินของเจ้าตัว ผิดแผนไปทุกอย่างนะครับ จนตอนนี้กลายเป็นว่าหนี้บัตรหนี้บ้านที่ต้องจ่ายมันเลยแบบ ขาดสภาพคล่องจนตอนนี้คอนโดก็จะโดนยึดนะครับ แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดมันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ ปรากฏว่าเมื่อปลายตุลาที่ผ่านมา มีหมายไปอีกครับคราวนี้เป็นอีกคดีหนึ่งคือคดีรับของโจรจำเรื่องทะเบียนรถได้ไหมครับไอ้ทะเบียนรถนั้นไม่จบนะก็คือไอ้ตัวรถเนี่ยกลายเป็นว่าเจ้าตัวไปโดนเรื่องอันนี้อีกรอบหนึ่งครับแต่คราวนี้มันยังเป็นอีกข้อหาหนึ่งข้อหารับของโจรกับตัวรถเจ้าปัญหาเจ้าเดิมนะครับซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาแล้วมันสอบถามว่า จะให้ปากคำอะไรเพิ่มเติมไหมซึ่งเจ้าตัวก็ตอบว่าไม่มีเพราะว่าด้วยความที่เข้าใจนะผมว่าผมเป็นชาวบ้านอย่างผมก็เข้าใจอย่างนั้นว่าก็เรื่องมันจบศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ไปแล้วมันก็น่าจะจบแล้วมันยังจะมีอะไรโผล่มาอีกปรากฏว่าเจ้าตัวไปติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็มีการพูดคุยกันว่าโอเคงั้น มีเดี๋ยวให้ติดกำไล EM และกันกำไลที่แบบติดข้อเท้านักโทษที่แบบกันหนีนะครับก็งั้นนั่งรอแล้วกันเจ้าตัวก็ยังไม่คิดอะไรนะครับก็มาส่งข้อความหาภรรยาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวรอทางเขาทำเรื่องแล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านได้ตอนเย็นปรากฏว่าเจ้าตัวนั่งรอจนถึง หน่วยงานราชการหน่วยนั้นปิดนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าโดนต้อนให้ขึ้นรถไปขึ้นรถกับผู้ต้องหารวมกับผู้ต้องหาคนอื่นแล้วก็ไปคุกนะครับ แล้วก็โดนทำขั้นตอนเหมือนกับผู้ต้องหาทุกอย่างคือโดนแก้ผ้าโดนยึดของโดนอะไรว่ากันไปนะครับแล้วก็ตามหลักแล้วว่า ผู้ต้องหาที่จะโดนแบบตัดผมนะครับที่โดนกล้อนผมเนี่ยก็คือจะมีเวลาประมาณ5วันแต่ปรากฏว่าวันที่2เจ้าตัวก็โดนกล้อนผมนะครับด้วยคำ เจ้าหน้าที่บอกว่า ขอโทษนะต้องทำเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวหัวหน้าว่าก็เลยกลายว่าเจ้าตัวก็โดนกล้อนผมไปด้วย แล้วก็คนที่ประกันตัวมาก็คือภรรยาก็แบบไปแบบกู้หนี้ยืมสินเพื่อจะแบบ ประกันตัวสามีออกมานะครับก็ เลยเป็นที่มาของการไปร้อง ทนายรณรงค์แล้วก็มานั่งในรายการในวันนี้จนแบบเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้ จะบอกว่า เราก็ได้ความรู้ในฐานะชาวบ้านที่เราไม่รู้มาก่อนนะครับว่า กรณีเนี้ย ในกรณีที่คุณเจอหมายศาลหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายที่คุณแบบไม่ได้มีความรู้นะครับสามารถติดต่อไปที่หมายเลข1157นะครับจะเป็นสายด่วนปรึกษาปัญหากฎหมายของสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับเปิดบริการตั้งแต่จันทร์ถึงเสาร์นะครับแล้วก็อีกอันนึงคือเรื่องของกรณีอย่างกรณีของผู้เสียหายนี่นะครับที่มันมีการเรื่องเสียเงินเสียทองโดนจับเข้าคุกอะไรว่ากันไปเนี่ยมันสามารถ เรียกร้องค่าชดเชยได้นะครับโดยต้องติดต่อที่กองทุนยุติธรรมนะครับ ความรู้เพิ่มเติมของวันนี้นะครับก็คืออย่างกรณีของผู้เสียหายมันก็จะมีคำถามว่าอ้าว แล้วเวลามันมีหมายไปที่บ้านอ่ะคนที่บ้านที่อยู่ประเทศไทยอ่ะเขาไม่ได้แจ้งหรอซึ่งเจ้าตัวก็อธิบายว่า พ่อแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงส่วนน้องชายก็ไม่ได้ค่อยรู้เรื่องอะไรนะครับก็มีหน้าที่ดูแลคุณพ่อกับคุณแม่ ก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ได้มีการแบบส่งข้อมูลตรงนี้ไป แล้วก็ความรู้ที่ได้เพิ่มเติมนะครับกรณีสมมุตินะครับถ้ามีคนอยู่บ้านแล้วมีเจ้าตัวไม่อยู่อยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยคนที่อยู่ที่บ้านก็ อย่าปล่อยปละละเลยนะครับเพราะว่า ถ้าตามสเต็ปของตำรวจมันจะเป็นหมายเรียกแล้วค่อยเป็นหมายจับใช่ไหมครับอันเนี้ย อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นหมายคนที่บ้านต้องอ่านนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เพราะ อย่างกรณีเนี้ยมันจะกลายเป็นว่า คุณเพิกเฉยกับหมายที่มันมาแล้วคราวนี้มันก็จะกลายเป็นคดีความที่มันแบบ ไปใหญ่ไปโตอะไรเงี้ยซึ่งทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันนี้นะครับก็คือก็แนะนำว่าอันเนี้ย ให้ทางตัวญาติที่รับหมายเนี่ยติดต่อไปที่1157และขอคำแนะนำนะครับซึ่งมันจะมีกระบวนการแบบว่าสมมุติผู้เสียหายอยู่ที่เกาหลีใต้ใช่ไหมครับก็ให้ไปติดต่อที่สถานกงสุลไทยที่เกาหลีใต้นะครับและ มันก็จะมีกระบวนการขั้นตอนในการใช้คำว่ายื่นคำร้องยื่นคัดค้านให้ปากคำอะไรก็แล้วแต่ที่ทางสถานกงสุลหรือสถานทูตเนี่ยจะเป็นคน ติดต่อมาให้ทางหน่วยงานในประเทศไทยเพื่อที่จะแบบ ไม่เหมือนกับว่าเราหนีไปเลยนะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับสำหรับถ้าใครที่แบบมีญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้อันนี้ก็สำคัญนะครับแล้วก็จริงๆวันนี้ มันมี รายละเอียดเรื่องกฎหมายค่อนข้างเยอะนะครับถ้ามีเวลาก็อยากให้ไปดูเหมือนกันนะครับเพราะมันผมเอาแบบเนื้อๆมาละกันมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แบบว่าเรื่องการยื่นประกันตัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีเวลาก็แนะนำให้ไปดูแต่ว่า ลองไปไถลอ่านคอมเมนต์นะครับ ก็ผมว่าก็เป็นเอกฉันท์อยู่นะเหมือนกับ มันมีการพูดว่า ประชาชนต้องรู้เรื่องหน่วยงานนี้แต่เอาสาบานเลยนะเกิดมาไม่เคยได้ยินอันนี้เพราะผมว่าหลายท่านแหละไม่น่าจะรู้ว่าไอ้1157เนี่ยมันคืออะไรนะครับแต่โอเคก็เราได้ความรู้นะครับก็แชร์ความรู้นี้ไปกับ ให้คนที่เรารู้จักหรือญาติพี่น้องหรือใครก็ได้ที่แบบเขาประสบพบเจอปัญหานี้นะครับเพราะว่าเอาจริงเราก็ไม่ได้แบบ รู้กฎหมายขนาดนั้นนะครับหรือว่ากองทุนยุติธรรมเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้จักนะครับก็ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าวันนี้จะบอก คอมเมนต์อีกอันหนึ่งก็คือของตัวทนายรณรงค์นะครับที่แบบว่า ผมเห็นคอมเมนต์เกี่ยวกับแกมาหลายรอบแล้วอะไรเงี้ยก็แบบ อยากให้แกอ่านคอมเมนต์เหมือนกันนะว่าแบบมันไปในทิศทางเดียวกันอะไรเงี้ยมันจะมีหลายๆจุดที่ผมว่าหลายๆท่านไม่ชอบเนาะก็ประมาณนี้นะครับของวันนี้ก็แบบ สงสารทางผู้เสียหายนะครับเพราะว่าแกก็บอกว่าเนี่ย จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้สถานะทางการเงินไม่โอเค ตอนนี้ผัวเมียก็ทะเลาะกันนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าต้องเป็นจะไม่มีคอนโดอยู่ไม่มีค่าเทอมให้ลูกเหมือนกับเจ้าตัววิ่งไรเดอร์ ภรรยาวิ่งกลางวันตัวเองวิ่งกลางคืนนะครับได้ตัวเองได้700แล้วก็เอามารวมกันเพื่อจะแบบส่งเสียลูกแต่กลายเป็นว่า หลังจากที่โดนจับเข้าคุกไปใช่ไหมครับแล้วเจ้าตัวออกมาเนี่ย เขามาขับรถวันแรกก็เกิดอุบัติเหตุนะครับเพราะเหมือนกับก็เข้าใจว่า จิตใจมันก็คงไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วว่าทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้นะครับก็แบบขอเป็นกำลังใจให้ทางผู้เสียหายด้วยนะครับแล้วก็แบบ หวังว่าทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับเป็นหนึ่งกำลังใจให้ก็ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เจอกันคลิปหน้าครับ